สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะคะ วันนี้นุ้ยจะพามาดูอีกหนึ่งคันนะ เป็นรุ่นขายดีของ Ford เช่นเดิมค่ะ ก่อนจะไปดูนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่อง Ford ช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะ มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น Ford Ranger นะคะ ยกสูงรุ่น XL Plus นะคะ รุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 692,000 บาทนะคะ จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดา เป็นเครื่องยนต์ 2.2 แรงม้าจะอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่านุ้ยแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ มาดูกันที่กันชนหน้าเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่งชุดกันชนหน้า F150 Spider นะคะ ส่วนของตัวหนังสือ FORD นะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งสีกับทางนุ้ยได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสีดำก็ได้ แจ้งนุ้ยมาได้เลยค่ะ มาในส่วนของ ไฟตัดหมอกค่ะ ตัวนี้นุ้ยติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าด้วย ซึ่งเดิมๆตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ มาที่ จุดเด่นเลยค่ะ ทุกคันนะคะ ออกกับนุ้ยนะคะ นุ้ยจะติดตั้งตัวไฟมัดแต่งให้ลูกค้านะคะ ส่วนลูกแก้วนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้ว่าอยากเป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็ทรงตรงนี้นะคะ จะเป็นทรงกลมและทรงเหลี่ยมนะคะ มี2แบบให้เลือกนะคะ คนเท่ๆอย่างเรานะคะ ต้องติดไฟมัดแต่งทุกคันค่ะ มาที่ด้านบนเลยค่ะ สกู๊ปตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวสกู๊ปฟิตนะคะ สกู๊ปฟิตจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นรูปสัตว์ก็คือรูปม้ารูปแรดแล้วก็รูปกระทิงนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยว่าจะเป็นรูปอะไร และสามารถแจ้งสีตรงนี้ได้นะคะ มาในส่วนของด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ คิ้วล้อจะมีขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบเรียบนะคะสำหรับคิ้วล้อนะคะ เรายึดเจาะกับตัวรถนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวหลุดนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นยกสูงเนาะ มียกสูงเพิ่มให้ลูกค้าอีก 2 นิ้วด้วยค่ะ ดูลุยดูเท่มากขึ้น ในส่วนของแม็กยางตัวนี้นี่ใส่เป็นแม็กขอบ 16 ยางมอนเตอร์ให้ลูกค้านะคะ มาในส่วนของสติกเกอร์กันบ้างค่ะ สติกเกอร์นะคะ ตรงนี้นะคะนี่จะมีแบบให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 40 ลายนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากออกแบบเอง สามารถแจ้งนุ้ยมาได้เลยค่ะ มาในส่วนของเบ้ารองมือเปิดค่ะ ตรงนี้นะคะ นุ้ยติดตั้งให้แทบทุกคันเลย เพราะว่าตรงนี้ข้อดีก็คือช่วยกันรอยนะคะรถไม่ให้เป็นรอยนะคะ เวลาเราเปิดประตูรอยเล็บ รอยจากแหวนหรืออะไรเงี้ยช่วยได้หมดเลย และในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ คิ้วกันสาดนุ้ยติดตั้งให้ทั้งหมด 4 ชิ้นเช่นเดิมค่ะ ทุกคันมีให้หมดเลย แล้วก็มาในส่วนของราวหลังคาราวหลังคาตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำล้วนนะคะราวหลังคาเราจะไม่ได้ยึดเจาะกับตัวรถนะคะ แต่เราจะใช้เป็นตัวกาว 3M แล้วก็ยึดด้วยซิลิโคนค่ะ มาในส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะ ตัว roll bar เหล็กนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัว roll bar เหล็กแขนยาวนะคะ เป็นแบรนด์ของ Outlander นะคะ มาที่ด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ตรงนี้เราใส่ตัวครอบไฟท้ายให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อดูความดุดันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วในส่วนของเบ้ารองมือเปิดท้าย อันนี้นุ้ยติดเป็นแบบดาบให้ลูกค้านะคะ หรือถ้าลูกค้าท่านใดไม่อยากได้แบบดาบนะคะ ก็จะติดแค่ส่วนตรงนี้สามารถแจ้งมาได้เลย มาในส่วนของกันชนท้ายกันบ้างค่ะ กันชนท้ายเช่นเคยค่ะ เป็นแบรนด์เดียวกับตัว roll bar เหล็กเลยก็คือแบรนด์ Outlander นะคะ เป็น roll bar แขนโอบมาถึงด้านข้างนะคะ มาพร้อมห่วงลากจูงตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับชุดแต่งคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ชุดแต่งโปรโมชั่นนะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ 0649626992 ได้นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะทิ้งเบอร์และ ID Line ไว้ให้ในคลิปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ